สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ มีอะไรน่าสนใจนะครับ เรื่องแรกนะครับก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางโจเอลเกลเซอร์ประธานสโมสรร่วมของ Manchester United เนี่ย ได้ออกมาแถลงนะครับผ่านเว็บไซต์สโมสรอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่การก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเนี่ยมันล่มสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่งโจเอลกิลเซอร์ก็อยู่ในหนึ่งส่วนร่วมนั้นด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์หรือว่ามีการแถลงกันออกมาแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา เราทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่ฟุตบอลสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็รวมทั้งความภักดีอันลึกซึ้งที่แฟนๆเนี่ยมีให้ต่อสโมสรแห่งนี้นะครับ ซึ่งคุณคัดค้านการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกอย่างชัดเจน แล้วก็เราเนี่ยก็รับฟังมันนะครับ เราทำผิดไปจริงนะฮะ และเราเนี่ยก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าสามารถทำให้ถูกต้องได้นะครับ สรุปย่อๆประมาณนี้นะครับ ก็คือรับสารภาพนะครับที่ทำผิดลงไปนะครับ แล้วก็ขอโทษแฟนบอลนั่นแหละนะฮะ นี่คือเรื่องแรกนะครับ ทีนี้ เรามาดูในเรื่องของการปรับปรุงยูฟ่ากันหน่อยนะครับ ยูฟ่าเนี่ยมีการปรับปรุงอย่างไรนะครับ ล่าสุดนะฮะมีรายงานกันออกมาจากสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่ามีการยืนยันนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเขามีการยืนยันมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า แล้ว แต่ว่าข่าวที่มันออกมาก่อนหน้านั้นเนี่ย สองถึงสาม วันเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะโฟกัสไปที่แมนยูนะครับ แมนยูที่มีดราม่ากันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ ตอนนี้มันมีการถอนตัวแล้วนะครับ เราก็กลับมาอยู่กับยูฟ่าเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งมีการ confirm แผนการดังกล่าว อย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่มีการประชุมครั้งใหญ่ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่นั้นครับ ซึ่งตามรายงานเนี่ยบอกว่าจะไม่มีการเตะรอบแบ่งกลุ่มอย่างที่ใช้ในปัจจุบันอีกแล้วนะครับ แต่จะมีการใช้การแข่งขันแบบลีกเดียวแทนนะครับ ซึ่งรวมทั้งหมด สามสิบหก ทีม โดยแต่ละทีมเนี่ยจะการันตีลงเตะ สิบ นัด แบ่งกันเป็นแบบเกมเหย้าเกมเยือนอย่างละ ห้า นัดนะฮะ จากนั้นบรรดาทีม แปด อันดับแรกเนี่ยในตารางคะแนนเนี่ยจะได้เข้าไปรอในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนอันดับที่ เก้า จนถึงอันดับที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยจะไปเตะ เพย์ออฟนะฮะ เตะ เหย้าแล้วก็เยือนอีก สอง นัดนะครับ เพื่อหาอีก แปด ทีม ลุยในรอบดังกล่าวนะครับ ที่ว่ามานั่นแหละ นอกจากนี้ในถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยนะฮะ กับถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยรายการใหม่ครับ อันหลังเนี่ยรายการใหม่นะครับ ที่ คาดกันว่าน่าจะมีการเริ่มต้นในช่วงซีซั่นหน้า ก็จะใช้การแข่งขันแบบลีกเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือสิ่งที่ยูฟ่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบหก ทีมนะครับ นั่นคือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้น แล้วก็น่าจะมีการ เริ่มใช้รูปแบบตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ก็รอกันหน่อยนะครับนะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับ มันก็มีการเทียบเงินรางวัลนะฮะ ระหว่างซูเปอร์ลีกนะครับ แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ที่มีการถกเถียงกันอยู่นะครับ ซึ่งเรามาดูในฝั่งของซูเปอร์ลีกกันก่อนนะครับซูเปอร์ลีกเนี่ย ถ้าเกิดแมนยูเข้าไปร่วมแข่งขันเนี่ย หรือว่าหลายๆทีมมีการก่อตั้งกันเกิดขึ้นเนี่ย การเข้าร่วมแข่งขันเนี่ย ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ค่าเข้าร่วมการแข่งขันนะฮะ ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด สองร้อย ล้านยูโรได้ประมาณนั้นนะครับ เงินรางวัลผู้ชนะ สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโร รวมทั้งสิ้น แปดร้อยสอง ล้านยูโรนะครับ ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ค่าเข้าร่วมประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านยูโรครับ ถือว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ แล้วก็ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด หกสิบ ล้านยูโร เงินรางวัลผู้ชนะ หนึ่งร้อย ล้านยูโร รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านยูโรนะครับ นี่แหละมันทำให้มีการถกเถียงกันนะครับ จากทีมใหญ่ว่าค่าเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆ เรื่องของผลกำไรต่างๆเนี่ยมันได้น้อยจนเกินไปนะครับ ทางยูฟ่าเองเนี่ยก็มีการแบบว่าบีบในเรื่องของการให้โบนัสต่างๆค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ นี่คือการเปิดเผยนะฮะกันออกมานะครับ จากหลายๆสื่อ ทั้ง New York Times นะครับ ทั้งหลายๆสื่อในอังกฤษก็มีการเปิดเผย แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเกี่ยวกับรายได้ที่น่าจะได้รับนะฮะ ซึ่งทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันได้น้อยจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับสโมสรแมนยูแล้วก็แฟนบอลแมนยูแล้วกันนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีรายงานกันออกมาครับว่า Manchester United เนี่ยกำลังพิจารณาการดึงตัวเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์ตำนานผู้รักษาประตูของสโมสรแมนยูเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งรอง ซี อี โอ ต่อจากเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับ ตามรายงานของ เอ็ม อี เอ็น นะฮะ ซึ่งตอนนี้มีรายงานออกมาแบบต่อเนื่องมากๆนะครับ จากคลิปเมื่อเช้าเนี่ยผมได้มีการยกประเด็นเรื่องนี้กันออกมานะครับ ว่าตัวเต็งที่น่าจะเข้ามารับตำแหน่งแทนเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยมีใครบ้าง แต่ว่าพอมาเช็คข่าวอีกรอบหนึ่งเนี่ยมีการเล่นข่าวกันหนักมากๆนะครับ ว่าฟันเดอร์ซาร์เนี่ยมีโอกาสที่จะมาแมนยูสูงมากๆนะครับ ก็อยู่ที่ทางเจ้าตัวด้วยส่วนหนึ่งนะครับนะว่าโปรเจกต์ที่แมนยูเสนอให้เนี่ยจะโอเคไหม แล้วก็อยู่ที่แมนยูด้วยแหละว่าจะไปเสนอแบบจริงจังไหม แต่กระแสแฟนบอลส่วนใหญ่ตอนนี้ก็อยากให้มีการแต่งตั้งเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นั่นแหละนะครับ มานั่ง ซี อี โอ คนใหม่นะครับ ต่อจากเอ็ดนะฮะ รวมทั้งสื่ออังกฤษหลายๆสื่อก็มีการเล่นข่าวออกมาแบบต่อเนื่อง ซึ่งฟานเดอร์ซาร์เนี่ยคือหนึ่งในทางเลือกที่แมนยูเล็งกันเอาไว้ครับ ตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยแน่นอนครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็อยู่กับสโมสรเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ ความสำเร็จมากมายนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยว่ากันว่าตัวเลือกรองลงมาเนี่ยก็หลักๆนะเอาตัวเต็งนะก็เป็นวันเดอร์ซาร์เต็งหนึ่งริชาร์ดอาร์โนเต็งสองนะครับ คลิปบาร์ตี้เต็งสามนะครับสำหรับสองคนรายหลังเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกกันไปครับว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับธุรกิจของสโมสรซะมากกว่านะครับถ้าเอาแบบเหมาะสมที่สุดก็คือฟันเดอร์ซาร์นี่แหละน่าจะตรงสเปคที่สุดนะครับและนอกจากนี้ครับทางเบทแฟร์บริษัทรับพนันแบบถูกกฎหมายของอังกฤษเนี่ยได้ออกมากดราคาต่อรองออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับว่าใครจะเข้ามารับตำแหน่งนี้ในช่วงปีหน้าซึ่งออกมาก็เป็นเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์นี่แหละที่เป็นตัวเต็งเต็งสองเนี่ยเป็นลีโอนาร์โดนะครับของ เป เอส เช นะครับไหนจะมีส่วนของแกรี่เนวิลนะครับที่เป็นตำนานนักเตะของแมนยูด้วยณปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์เกมในสกายสปอร์ตอยู่นะครับเล็งมาว่าเป็นเต็งสามนะครับนั่นคือ ตัวเต็งที่เกิดขึ้นจากการจัดออกมาของเบทแฟร์นะครับบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายของอังกฤษนะครับแล้วก็เรามาเข้าสู่ในเรื่องของการเทคโอเวอร์กันหน่อยนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับล่าสุดเนี่ย Daily Mail นะครับก็ได้มีการรายงานอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการเทคโอเวอร์เป็นข่าว gossip นะฮะเขาบอกว่าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานเนี่ย ก็เตรียมที่จะกลับมาเทคโอเวอร์หรือว่าให้ความสนใจที่จะเทคโอเวอร์ Manchester United อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับครับว่าทางตระกูลเกลเซอร์เนี่ยตกที่นั่งลำบากครับ เจอแฟนบอลเนี่ยกดดันอย่างหนักนะฮะให้มีการขายสโมสรนะครับแล้วก็รอบนี้มันมีโอกาสมากกว่ารอบก่อนๆด้วยรอบก่อนๆเนี่ยมันไม่มีเหตุแบบนี้ไงนะฮะทำให้ตระกูลเกลเซอร์ก็ยึดแน่นเกี่ยวกับเจ้าของทีมต่อไปแต่ว่ารอบเนี้ยมันหนักมากๆนะครับกระแสแฟนบอลจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยก็เป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้ไปอยากให้ไปพร้อมๆกับเอ็ดนั่นแหละนะครับทำให้ตอนเนี้ยโอกาสมันเปิดกว้างมากไม่ใช่เพียงแต่เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานเท่านั้นนะครับยังมีมหาเศรษฐีอีกหลายคนก็ มีโอกาสที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์ได้นะครับจริงๆเจ้าชายเนี่ยเคยคิดที่จะเทคโอเวอร์มาแล้วนะครับตามข่าวที่ออกมาในช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการทุ่มเงินราวๆ สามจุดห้า พันล้านปอนด์ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตระกูลเกลเซอร์ก็ไม่ตอบรับครับหรือว่าบอกปฏิเสธไปนะฮะแต่ว่ารอบนี้ก็อย่างที่ว่ากันไปครับคืออาจจะมีการเทคโอเวอร์เกิดขึ้นก็ได้นะครับ โอเคนะครับทีนี้ข่าวอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นะครับล่าสุดมิเชลซอคครับผู้อำนวยการของสโมสรออกมาเน้นย้ำในเรื่องของอนาคตเกี่ยวกับเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์อีกรอบหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งมิเชลซอคเน้นย้ำว่าไม่สำคัญครับว่าเราเนี่ยจะจบที่อันดับที่เท่าไหร่แต่ว่าเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์เนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปอย่างแน่นอนนี่คือคำสัมภาษณ์สั้นๆนะครับแต่ว่าได้คำตอบที่ชัดเจนมากๆนะครับจากมิเชลซอกนะฮะก็เน้นย้ำหลายรอบแล้วนะ สองถึงสาม รอบแล้วนะครับว่าเขาจะไม่ปล่อยนะครับ นอกจากนี้ครับถ้าเกิดเรามาโฟกัสในเรื่องของอันเดรซิลวาครับ หัวหอกตัวเก่งของทางแฟรงก์เฟิร์ตที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยเนี่ยนะฮะตามรายงานล่าสุดจากสปอร์ตบิลนะครับเขาบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ได้มีการเล็งซิลวาเอาไว้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยย้ายออกจากทีมนะฮะซึ่งซิลวาเองเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของแมนยูด้วยเพราะว่าซิลวาในช่วงซีซั่นเนี่ยทำประตูไว้ทั้งหมดยี่สิบสี่ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์นะฮะจากการลงเล่นยี่สิบแปดเกมนะฮะถือว่าผลงานดีมากๆนะครับก็พอๆกับฮาแลนด์นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าต้องมาแข่งแย่งกับแมนยูนั่นแหละสำหรับอันเดซิลวานะครับแต่ถ้าเกิดฮาแลนด์เนี่ยย้ายเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมาแมนยูด้วยไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เกี่ยวข้องกับจาดอนซานโชนะครับเป็นประเด็นสุดท้ายของคลิปนี้กันนะฮะซึ่งล่าสุดครับเจ้าของสโมสร Liverpool เนี่ยมีข่าวกอสซิปกันออกมาว่าเตรียมเรียกศรัทธาอีกครั้งครับหลังจากที่ ก่อนหน้านั้นมีการตัดสินใจที่จะพา Liverpool เนี่ยไปเตะซูเปอร์ลีกแล้วก็โดนแฟนบอลโถมอย่างหนักนะครับ ซึ่งตอนนี้ถอนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะซึ่งทีเนี้ยจะมีการเรียกศรัทธาอย่างไรครับเขาบอกว่าเจ้าของทีม Liverpool เนี่ยก็จะทำการซื้อแนวรุกซูเปอร์สตาร์รายใหม่เข้ามานะครับรายนั้นก็คือจาดอนซานโชของดอร์ทมุนด์นะครับนะซึ่งดอร์ทมุนด์ที่ผ่านมาก็เป็นเป้าหมายสำคัญในเรื่องของการเสริมทัพของแมนยูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆนะครับซึ่งเชื่อกันว่าทาง Liverpool ก็พร้อมที่จะ ประเคนค่าตัวให้ในระดับสูงอย่างที่ดอร์ทมุนด์ต้องการด้วยนะครับประมาณ เก้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับก็นี่คือรายงานกันออกมาว่า Liverpool กับแมนยูอาจจะมีการเปิดศึกคว้าตัวซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ